สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องเจโบเนาะ อัน ตอนนี้ก็ หาสิไปสะโบสิไปพุ่นแหละ สิไปเฮือนพ่อแม่ลูกพกพุ่นนะเนาะพี่น้อง สิซื้ออันครกกับสากไว้ให้เพิ่นเนาะพี่น้อง
นั่นแหละยังว่าขาดครกกับขาดสากพี่น้องเอ้ย
ครกกับสากของเพิ่นเนาะ
ครกกับสากของไฟพร้อมกันเนาะพี่น้อง
มัน แม่นมัน
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกหมองทุกบอดเลย FC ที่หักแพงหมดสุขุสุคนเมื่อนี้สเม มาเป็นมือกล้องให้สโบหรือว่าเจโบนั่นเองเนาะพี่น้อง
แม่น อันครกเพิ่นเนาะมันน้อยมันบ่พอตำพี่น้องเอ้ยครกแต่งนิดหน่อยเมื่อวานนี่ตำสิตำมาหุงกับพะละเตอพะละตื่นพี่น้องเอ้ยอันหมักพริกก็มีแต่กระเด็นออกหั้นนะพี่น้อง
แม่น
สะโบก็เลยสิซื้อครกไปให้เพิ่นเนาะพี่น้องเป็น สะโบก็บ่ได้ร่ำได้รวยหรอกพี่น้องแต่ว่าเป็นน้ำใจเนาะพี่น้องเป็นน้ำใจอะไรที่พ่อช่วยได้ก็ช่วยกันเนาะพี่น้อง
แม่น
ตอนนี้ก็โหลดเพกลางทางโหลดห้างกลางทางพี่น้องเอ้ยมันสิฮอดอยู่บ่นี่เบิ่งแน่
บอกแน่ เข้ามาเอารถเข้ามารักษาสุขภาพพี่น้องเอ้ย
เอามาหา
มาหาหมอ
หมอโหลด เอามาหาหมอกลางทางพี่น้องเอ้ย โอ้โหเป็นน้ำหยังมันสิไปหลอดอยู่บ่พี่น้องสิเหลือเงินไปซื้อครกอยู่บ่นี่ แต่ว่าสิเบิดน้ำโหลดซับจักพี่น้องเอ้ยสิได้ไปเซ็นเอาครกเด้อพี่น้อง
มาแต่ว่าสตาร์ทบ่ได้เนาะพี่น้อง
แม่น
สตาร์ทบ่ได้
ในเฮือนผู้ใดเนาะ ก็คันบ่มีเวียกมีงานก็บ่ค่อยได้มาดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาแวะอุดหนุนเอื้อยเนาะ
เส้นนะก็มีบ่เอ้ย เส้นก็จับนะ เส้นกระเปียกนะ
ก็คือ
ท่านเอาเส้นกระเปียกให้เฮาเด้อ
เอื้อยอันเตียง
เฮาบ่เส้น
แม่เบาไก่นั่นเองพี่น้อง
อยากสบายดีพี่น้องสมองสุบอน
มึงแน่พี่น้องแต่งตัว
มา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 อุดหนุนก๋วยเตี๋ยวซอยแน่พี่น้องเอ้ย
มาอุดหนุนซอยเพิ่นพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันกำลังจาง
โดย
สับจางจังหน่อยเดี๋ยวนี้นะ
สับจ้างแม่นบ่เอื้อย
เออตามภาษาคนนั่น แบบไปอารมณ์
<laughs>
บางมือก็สิเห็ดเต่าเหงาอยู่นะ
มื้อนี้เพิ่นแต่งตัวน่ารักนะพี่น้อง
ใช่ฮะ สุกอย่างนัวบ่มันนี่
ใส่เบิ่ง
เอาลงอีกมันนัว
สุกจาง
หมูบ่เอื้อยนี่
แอน
จับ
บ่ได้ยากแบ่งนึกว่ามีเป็นถุงเรา ยัน สบายดีน้องเดือน
สบายดีพี่น้อง ลืมข้าวพี่น้องสบายดีป่ะลูก
น่า คันถามว่าซ่องนี่สิเห็น อันเอกลักษณ์อันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ทำมาหากินพี่น้อง
ว่าเป็นตาแพงคือหยังนี่พี่น้อง เขาไปส่องนางนี่นางสิว่านี่นี่ประจำโลด
ของซอก
คือ
นางเอกซ่อง
อัน คือตุ๊กตาน้อยตั้งล้านไว้พี่น้องเอ้ย <laughs> ว้าวนี่แบบบ่มีติดขัดเลยนะ เรียบร้อยเบิด
พี่น้องถ้าผู้ใดใจดีก็ฝากซีไว้ด้วยสิเคลือบใหม่ <laughs>
<laughs>
ผิวอยากดำไปน้อยหนึ่ง
สีนี่งามแล้วก็มั่นคงแล้วเนาะนะ
ดำดีสีไม่ตกยังวะ
อันนี้ดำสกปรกไม่ชอบอาบน้ำ
ดำสกปรก คบไม่ได้เขาอ่ะ ไม่ลอย
อันนี้บ่ได้สกปรกเนาะลอย ข่อยดำงามเนาะ
ยังว่าดำดีสีไม่ตกยังว่า แต่คนที่ดำ
ขาวสกปรกเนาะติ
ใส่เฮยขาว บังเอิญจะบอกขาวเลยพี่น้อง
อย่าดอกเขาดำ
สงสัยมึงบ่จักขาวสกปรก
สามีบอกขาว สามีบอกขาวพี่น้องดำคือหลืออยู่
แม่นบ่
ดำขี่ดีอย่าพาขี่เรือกายก็เจ้าอ่ะ
ผ่าน ขั้นสั่นนะเนาะ
แมนบอกเลย เห็นน้องดำพายลายอย่าเพิ่มพายเฮือเว้นเขาอ่ะ
ผู้เฒ่าเรื่องนี้พี่น้อง
สมัยได้เลย ยุคได้เลย ยุคสมัยพี่น้อง ป้าคือหอนแทน
แม่นมากอะไรเหรอเปิดแอร์หน่อยเด้อ
รู้สึกว่าฮ้อนหอน
เอาแอร์ออกมาเปิดหน่อยเด้อ
แล้วก็ออกมาในนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิถากินก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้อง
ปกติแล้วก็สิไก่ใส่กับโซดานั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ซาเม่สิอันบ่แม่นอัน นั้นได้พี่น้อง
แต่บ่ฮู้ดอกว่าซะแม่อ่านภาษาบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ซาเม่กลายเป็นแม่ค้าแล้วพี่น้องผู้ เป็นผู้มาจัดแจงอัน ของขายแหละพี่น้อง
แม่
กลายเป็นแม่ค้าทันทีก็
จะเห็ดเป็นหรือบ่
น้ำอันนี้สีส้มใส่โซดาก็ได้เนาะพี่น้อง
มึงคือหูเฮ้ย มึงคือหูเฮ้ย
ฮู้หมด
เสือคู่บ่ทุกเรื่อง
แม่นเสือตลอด
นั่น พี่น้องเอ้ย เรื่องใดก็หูเบิด
แม่น
ซาโบนฮอดบ่เคยได้กินพี่น้องเอ้ยฮอดบ่จัก คนขึ้นมาคนขึ้นมาจากน้ำอีช่าง
ซาโบเท่านั้นเด็กกับบ่รู้จักคือกันบ่เคยกิน
นี่ซาโบเคยกินแต่ในกระปุกน้อยๆแน่ๆนี่พี่น้องนี่ออกปอกแอกแป๊กนี่ อันโตเป็นขวดแนวนั้นบ่เคยกินจักเทื่อ
อยู่ได้แอร์
พูนมีพัดลมใหญ่มาให้
เอานั่นแหละแอร์ตัวนั้นแหละมา
สบายดีอีกเถื่อได้อพี่น้อง มื้อนี้คือสิได้ขายดิบขายดีพี่น้องน้องสาวมาอุดหนุนมื้อนี้น้องสาวคนงามมาอุดหนุนเอื้อย
โดย สาธุขอให้เอื้อยขายดิบขายดีเนาะ
ไม่เท่า ไม่เท่า
สมพรปากเนาะ
อย่าว่าสั้นมาสิได้ผัวเจ้าคู่เพชรคือผมไม่รู้สิ
อาทางกันท่วงลูกชีพอีกแล้วเอื้อย
มาแน่นั่นพี่นาย
ว่าแน่นั่นแหล้วบ่ทันกินได้อย่าว่าได้เห็นว่าถูกว่าป้า
บ่
โอ้ยเอื้อยขอลืม
ไปเยอะ <laughs> ไม่ค่ากับป้าป้าเปิ้เปิ้
เอื้อยขอลืมพี่น้อง
ลงหนาลงล้างพี่น้องเอ้ยลูกสิ้นหวานลูกค้า
ลืมยังกะท่วงเอาเด้อ
บ่มีหยังท่วงเอา กันเองกันเอง
<laughs> ลืมยังกะบอกเนาะพี่น้องกันเองกันนี่
บ่แม่นี่ได้ลวกอยู่แต่บ่ให้ใส่ให้นี่นะ
ลืม
ลืมเห็นบ่
เราบ่ได้กินไว้ลอย
น้องสาวมาสอหาเมนูของแสบลายเอื้อยจนลืมใส่ลูกศิษย์ให้ลูกค้า
ลืม การใส่ให้กิน
เกือบน้องเดือนบ่ได้กินลูกศิษย์
เออ
บ่น้องเดือนน้องเดือนทวงลูกศิษย์บ่ลูก
เอื้อยว่าน้องเจ้ามาอุดหนุนเมื่อแรกนี่ เอื้อยว่าสิแถมลูกชิ้นแถมเนื้อหลายๆว่าสั่นพี่น้องเอ้ย
แม่นจะบอก
เอื้อยสิบ่ลุบบ่บาดนี่
โอ้
ญาติเอื้อยว่า
อันเอื้อยบ่ลุกแต่เอื้อยสิขึ้นหัวโพนอัน
<laughs> เมื่อซะน้องเอ้ยสิบ่ได้ทุนได้กำไรดอก
เมื่อจะน้องเอ้ยบ่ เอื้อยบ่ขายให้ชุดโตดอกบ่
รูปย้อน รูปย้อนอันน้องมาอุดหนุนนี่แหละบ่
เออสิลุบเมียน้องนี่แหละ
เอื้อยบ่ลุกดอกเอื้อยกะ
เมื่อหนามึงบ่ต้องมาเด้อน้องเอ้ยว่าสิ
บ่
<laughs> กูพ่อแหละบ่
อัน เพิ่นขาซุมืออยู่แต่บ่ทันออกไปเอาลายสำเนื้อกันได้ยังวะ
เดี๋ยวเฮาสิถาเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮาสิบ่กวนเพิ่นเพราะว่าย้านเพิ่นลืมพี่น้องเฮาสิบ่ได้กินลูกชิ้นนะพี่น้อง
กินบ่แซ่บแล้ว
โดยต้องรอใช้เวลาน้อยหนึ่งพี่น้องเพิ่นอยู่ผู้เดียว
สาก
ซื้อโคกได้แหละพี่น้องแต่ว่าขาดสาก
ขาดสากพี่น้องก็ได้แต่ครก
ไปตามหาสากบัดนี้
ตามหาสากก่อนเด้อพี่น้อง
ตามหาสาก
ปกติแล้วพี่น้องเอ้ยขกต้องมาพร้อมสากสากต้องมาพร้อมขกอันนี้ขาดขกเอื้อนได้ขกลืมสากพี่น้องเอ้ย ลูกอ่าง
นี่แล้วไม่ห้างไม่หมายคายโคกบ่สากพี่น้องเอ้ย เจอุ่นเฮานี่คายโคกบ่สากพี่น้องเอ้ย
เอาปูแสบดากเลยบ่านี้
ไปไปย่าง
เบิ่งลองมึงรถก่อน
ตอนนี้เฮากำลังสิไปเที่ยงหน้าแม่ลูกหกเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวบัวไลกับน้องอ้ำกำลังไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปพบไปพ้อกันอยู่ และ ครอบครัวลูกหกพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องกับน้องอ้ำแล้วก็ สามีพี่น้อง
มาบ้าน พอลูกดกคือเก่าพี่น้องเลย
มาบ้านพ่อลูกดกพี่น้อง
เปิดหน้าบ่ได้
ตอนนี้ก็มาฮอดตารางเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้อง
แม่ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้คกมาฝาก
สากกันเราหอบบ้านหอบเมืองพี่น้องเอ้ยบ่ได้
ไปสี่ห้านเลยบ่ได้สาแต่ว่าฝากอัน น้องเดือนให้ซื้อมาให้
โทรบอกให้เป็นแม่น้องเดือนซื้อมาให้พี่น้อง
ว่าสิซื้อมาให้แต่บ้านนี่ผัดของหลายถือบ่มีมือถือ ถือบ่ไหวบ้านนี่เลยบ่ได้ซื้อ สบายดีป่ะลุงเลยลูก เออเก่ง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  ได้คกมาให้ตำแล้วบัด
สำตามมา
จังหน่อยน้องแม่น้องเดือนเอาสากมาให้น้ำลังเนาะพี่น้อง
ว่าสิเอาหน่วยใหญ่ตัวนี้มาให้พระจันอุ้มบ่ขึ้น
พระจันย่อบ่ขึ้นเนาะ
ก็เลยเอาห้ามๆพอดีงาม
เลยคือดีตำ
ตำกะคือสิตำม่วนอยู่ดอก คือสิบ่ตะลึไปตะลึมาปานใด
พอดีตามเนาะ
เอาอันก้นมันนั่นพวกอยู่
เดี๋ยวหาสิไปเบิ่งทางห้องน้ำข้างใน ไปเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางหลังบ้าน
เก็บเมียลูก เก็บเมียก่อนเมียล่าง
สำบายดี มาบัดนี้สิแล้วล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย เท่าสร้างเฮาก็ตากแดดจนขาว
งานพี่น้องแดดอีหลีพี่น้อง
ตากแดดจนขาวเนาะสร้างน่ะเนาะ
นั่นแหละจ้าทำสีขาว
<laughs>
ขาวปื้อปื้อ
สิแล้วล่ะสิสำเร็จแล้ว
แม่แหละ
โอ้ย
โอ้ยเนาะนางนี่กินสมมะขาม
อ้าวไม่ใช่สะบอนสิเฮ็ดโทสวมใส่
ปลาแดก
ยังบ่ทันจอ
บ่
คือบอกคอแจวแบบ
บ่มีคน
อืม
เอาแล้วฮัลโหล
สบายดีสาวไล
ขออยู่สูงเด้อหาสัญญาณ
โอ้ ยลืมโทรแล้วลืมเฉยอยู่ไสีน่ะ
สบายด
สวัสดีพี่น้อง อันอยู่สูงเลยจักหน่อย
เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะน่ะเนาะ
เออ
ฮะ
เฮ็ดหยังเนาะน่ะหาสัญญาณปื้อพี่น้องเพิ่นยืนสูงปานนางเอก
พี่น้องยาแล้วซะ ว่าสิบอกให้ซื้อเลขให้
คุณเด้อคุณเด้อ
หมอลำเลยพี่น้องเอ้ย
ปลายต้นจิกคุณเด้อ
<laughs>
เออ
เย็นเนาะอยู่นี่เนาะ
เขาอัน เจโบ จ้าจ้าจ้า
จิกลงก็ได้เสียถ้ามันเอียง
โอเคจ้า
สิแล้วล่ะ
หน่อยหนึ่ง
จ้า
มา
บ่ได้มีน้ำขึ้นมาอีกบ่
จ้า แต่อยากหัวโทรแล้วพะใช่อีกเลย
น้ำจนสิขึ้นมาฮอดอันนี้เลย สองปอกผู้น้ำขึ้นมาน่ะเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ดูพี่น้อง สำบายดีบ่ละน้อย
เฮ้อ
เบิ่งตอนนี้เจ้าเห็นหยังบ่ละน้อย
ตัดไม้
ตัดไม้เห็นหยัง
มันบินมาแล้วมันมาจับ
ตัดไม้
ต้นกุ้งเขาเจ้ามันเมื่อแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ลอง สิเทคานเทิงพี่น้อง
บ่เห็น
เออเพิ่นตัดไม้สิลองเทคานเทิงพี่น้อง
ทางบนทางล่าง
โอ้ย ไงมา
ทางบนทางล่าง
ได้บ่
4 32
2,000เบิด มี2,000ยัง
บอกมันเด้อเมื่อละสิแบเอาให้มันน้ำแม่มันเงินน่ะ
รู้แล้วยังเสียวปูนจิก
นั่นแหละ
โอ้โธ่
ตรงตารางมองเลยเนี่ย
ฮ้อนขนาดเลยผู้อยู่เทิงนี่
ถ่ายคลิปบ่อนโอ้ยคือว่าจมลงลงอีกแล้ว
แน่ แหละ
ทางนี้เดี๋ยวว่าเรื่องเลขเซ้ย
ทางนั้นเว้าเรื่องเลขบ่
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยในตอนนี้ก็ได้
เพิ่นกำลังเทคาน
เทคาน
เดี๋ยวก็ได้ใช้งานแหละเนาะ
แม่นแล้วจ้ะ
เดียว
ใครติ
บ่สอบไล่เข็มพี่น้อง
เตกัน
อิจฉาเด้ได้ซักเข็มเดียว
แต่กันยังเข็มเดียว จบ
ซักอยู่ซะ
อยู่มือ
เข็มเดียวจบบ่ซะพี่น้องเอ้ย
เสบตาจะมาเสบตาดิบ่
ป้าดู
ซักในจักมื้อเลย
มื้อเช้านี่นะ
เออซักเช้านี่
อืม
นี่
นอนได้ลุกหนึ่ง
เป็นอะไรตอนเช้า
บ่ได้เป็นหยังติเนาะ
บ่โทษแต่อยากนอนกับแสบตานี่
อืม
อาการก็สิขึ้นมาแรงแล้วค่ะเจ้า
หากจักแลบัดมันหากลับมาใหม่ๆเนาะแล้วคน
ตัวต้องอาบน้ำดู
บ่อันนี้พี่เฮ้ย
เพราะว่ายามันแห้งเด้
กินน้ำอุ่น
ปวดคัดอยู่บ่อนซักน่ะ
ถ้าจะปวดไปตามกระต้นกระ
บ่ปานใด
อืม
โตเลย เอาน้ำอุ่นนะคัดลด
เขาว่าบ่ให้คั้นให้บีบเขาว่า
บ่ขันถ้าว่าปวดไปตามตนตามโตนะแม่
ถึงอันละ
เอาต้มน้ำอุ่นแล้วก็ผสมน้ำเย็นให้มันอุ่นๆนั่นเด้เดี๋ยวอุ่นก็บ่ได้อุ่นให้อันนั้นนะ
เอาหาเส้นก็ได้นะ
ปีไปโลดพอนั้น
ใส่กับมันล้วนแล้วแต่เสีย
เบิ่งพี่น้องสิสำเร็จแล้วพี่น้องห้องน้ำ ใส่เหล็ก สิเทคานแล้วพี่น้อง
แล่นซักใส่กับบ่ได้ คืออยู่อันนี้เฮานี่เพราะว่ามันเบิด
เองนั่นก็ไม่อยากซักฉันจะลงทะเบียนนำพ่อบ้านบัดไปซักแล้วก็บ่ซักให้ลูกกินนมซิโนฟาร์ม ตามโมริโซ
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สะโบก็สิได้อำลาพาจากลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
ต้องได้ยินทางเมืองว่าซักให้โลดว่า แต่ไปถามว่าอันอดิซออันดิซอยาตัวได้ซักให้เฮาได้นะว่า
ขอบคุณทุกหมองทุกบองที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพี่น้อง
บ่มีเราว่าเมืองคือว่าได้
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเด้อพี่น้องขออนุญาต
<laughs> สำบายดี